อ่ะ ไปแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับทีมงานฟังพระสมุทรเจดีย์นะครับ ที่เพิ่นเคยแบ่งนกน้ำผมไป ครับคือว่าละความจำเป็นมัน บ่เข้าไผออกไผพี่น้องนกตัวนี้เพิ่นแบ่งน้ำผมจากจากผมไปเดือน สิงหาครับเดือนกันยาเนี่ยแหละสิงหาสิงหาวันที่สิบเอ็ดสิงหาแม่นครับผมเคยลงคลิปอยู่ดิผมตั้งไว้หลังรถนะครับลงคลิปพอตัวนี้ผมแบ่งมาจากพัทลุงครับ แบ่งมานำอาจารย์ยุทธพงศ์ยุทธศักดิ์นะครับ ยุทธศักดิ์แม่นยุทธพงศ์อันนี้เพิ่น เพิ่นมีความจำเป็นกับลูกเพิ่นบ่สำบายนะครับลูกชายบ่สำบายว่าซั่นว่า ก็เลยแบ่งขึ้นมาพอดีไอเต้ นกต่อเพิ่นตายครับ เพิ่นก็เลย อยากได้ว่าซั่นเอ้า อยู่นำผมตอนนั้นบ่ทันได้เฉลยครับเป็นนกฝึกอยู่แต่ว่าอยู่ภาคใต้ได้เฉลยสามตัว บัดนี้เพิ่นเอาไปต่ออยู่นำเพิ่นนะครับ จากเดือนสิงหาจนฮอดปัจจุบันนี่มีเฉลยหกสิบตัวพี่น้อง ทั้งหมดนะครับหกสิบตัวเพราะเพิ่นก็รายงานผมประจำนะเพิ่นได้เฉลยเพิ่นส่งให้ผมซุมื้อ นะครับอาจารย์เต๋า ชื่อเพิ่นเต๋านะครับ เพิ่นมีความจำเป็นนะครับก็แบ่ง ก็สิเดินทางไปขอนแก่นล่ะพี่น้องนี่แต่ว่าบ่รู้เมื่อมื้อใดครับ แต่ว่าผมเมื่อบ้านมื้ออื่นล่ะอาจสิเดี๋ยวรถกลับเปรียบกลับบ่บ่บ่ฮู้นะครับต้องรอเบิ่งก่อน จะได้จังหวะกันครับพี่น้อง ถ่ายคลิปพี่น้องสิได้ฟังเสียง อ่าคู่นะครับ ขึ้นมาหอดห้องแล้วครับผม สำหรับ นกต่อ จากฝั่งพระสมุทรเจดีย์ครับมาอยู่นำผมบ่พออาทิตย์ดีพี่น้อง มาอยู่ได้ฝึกสองสามเทื่อมั้งครับเพิ่นก็มาขอแบ่งไป ก็ถือว่าเพิ่นมีความเพียรแล้วก็ขยันในการต่อนะเพราะว่าได้เฉลยรอบใดนี่เพิ่นก็ส่งมาให้ผมเบิ่งตลอด นับรวมๆเดี๋ยวหกสิบพอดีครับเพิ่นมีความจำเป็นก็เลยแบ่ง ตอนนี้เพิ่นก็แบ่งจากผมไปนี่ คันพี่น้องเคยเบิ่งคลิปเก่าๆสิจำได้อยู่ ครับ ตัวนี้ไอเต้นะครับค่ายดอนบมเพิ่นสิเอาไปฝึกดินพี่น้องก็คิดว่าบ่พลาดหรอกครับเพราะนกมันเก่าแล้ว ได้เฉลยหลายแล้วเป็นลูกผสมมาเลห้าสิบครับ บ่แม่นมาเลร้อยพี่น้อง มื้ออื่นผมสิเดินทางกลับบ้านนะครับอาจจะเป็นรถตู้ละเบิ่งแล้ว นะครับรถตู้โดยสารของหมู่บ้าน ก็จะได้เดินทางมื้ออื่นพร้อมกับอ่า เจ้าชานุ่มครับเสียวไปขึ้นเพิ่นแล้ว ขึ้นผู้ลูกชายผู้ใหญ่บ้านแล้วผมยานมันตายของเพิ่น <laughs> อยู่ตรงผมมันฝึกโหดครับพี่น้อง ก็เลยเสียเดินทางกลับไปมื้ออื่นไปบ้านยามแลงครับยามแลงเลิกเลิกงานพุ่นละ ยามเช้าผมก็สิเปิดผ้าคลุมออกให้นกมันได้นั่นผมก็เติมเหงื่อเติมน้ำไปแล้วนะครับอยู่ในมืดมือก็สิเอาจังซี่กลับบ้านเลยครับนี่เอาขึ้นรถตู้เลย มื้ออื่นนี่ จังสิบ่ได้ย้ายที่อีก มันย้ายมาจากพระสมุทรเจดีย์แล้วตัวนั้นก็สิใส่กรงคลุมผ้าคือกันครับไว้รถตู้คือกัน ไปฮอดบ้านบ่ครับร้อยเอ็ดปลายทางที่อำเภอจตุรพักตรพิมานนะพี่น้อง ครับเจ้าชานมคันที่จริงครับเป็นนกผมผมก็สิฝึกต่ออยู่ดอกครับ มันเป็นนกเพิ่นไหมพี่น้องมันโอ้ยบ่แก็บใจไป พุ่นละยามเดือนหกฟ้าลงฝนลงพุ่นละครับจังสิพาเพิ่นฝึกอยู่บ้านยามปิดเทอม ฝึกอยู่นำบ้านเฮาก็ได้ดอกมันก็สิเก๋าคือกันล่ะถ้ามันใหญ่ทีมากมันก็จากตื่นแน่ครับอยู่นี่มันก็ขันอยู่ดอกครับขันตอบนกป่าคู่ใส่นกป่าอยู่ จังได๋ก็เป็นนกเพิ่นเนาะครับขายเพิ่นแล้วพี่น้องก็สิเอาเมื่อ นี่แหละครับ มื้ออื่นนี่แหละ เอาประมาณนี้แหละครับผมท่านใดสนใจดินเอียดยังมีอยู่เด้อครับเด้อประมาณยี่สิบโล โทรศัพท์ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สี่ สี่ครับ แบ่งไปหลายโลแล้วล่ะเหลืออยู่ประมาณยี่สิบนี่แหละครับผมท่านใดสนใจก็โทรมาได้ เบอร์โทรศัพท์นะครับ สองกิโลร้อยสามสิบบาทนะครับเด้อคลิปก่อนเดี๋ยวโวผิดครับ หนึ่งกิโลเจ็ดสิบห้าบาทร่วมส่งครับสองกิโลหนึ่งร้อยสามสิบบาทร่วมส่งครับพี่น้องห้ากิโลสองร้อยเก้าสิบห้าบาท ท่านใดใจดีก็ให้สามร้อยก็บ่ได้ว่าครับเดี๋ยวสิแถมให้นำ <laughs> โทรมาสอบถามเลยครับดินเอียดสำหรับนกเขานะครับ กินดีพี่น้องกินดี เอาสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ